สวัสดีครับ พบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรูปหลายเหลี่ยม ก่อนจะเข้าสู่บทเรียน เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถจำแนกและบอกลักษณะของรูปหลายเหลี่ยมได้ ข้อที่สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถหาเหตุผลได้ รูปต่อไปนี้เป็นรูปเลขาคณิตสองมิติ หรือรูปเลขาคณิตสามมิติครับ คำตอบนั่นก็คือ รูปเลขาคณิตสองมิติ นักเรียนสามารถบอกคุณครูได้ไหมครับว่า รูปแต่ละรูป คือรูปเลขาคณิตสองมิติชนิดใดบ้างครับ ลักษณะของรูปหลายเหลี่ยม จากรูปนักเรียนสามารถบอกคุณครูได้ไหมครับว่ารูปนี้คือรูปอะไร คำตอบนั่นก็คือ รูปสามเหลี่ยม เหตุผลก็เพราะว่า รูปสามเหลี่ยม จะมีด้านสามด้าน เรามานับจำนวนด้านไปพร้อมๆกันครับ หนึ่ง สอง สาม และมีมุมสามมุม หนึ่ง สอง สาม ในการเรียกชื่อของรูปหลายเหลี่ยมนั้น เราจะเรียกตามจำนวนด้านและจำนวนมุมครับ รูปต่อไปนี้คือรูปอะไรครับ คำตอบนั่นก็คือ รูปสี่เหลี่ยมนั่นเองครับ เหตุผลก็เพราะว่า มีด้านสี่ด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ และมีมุมสี่มุม หนึ่ง สอง สาม สี่ รูปต่อไปนี้คือรูปอะไรครับนักเรียน ถ้าอยากรู้นักเรียนลองมานับจำนวนด้านกันดูนะครับว่ามีกี่ด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รูปนี้มีทั้งหมด ห้า ด้าน จากนั้นนักเรียนมานับจำนวนมุมกันดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รูปนี้มีมุมทั้งหมด ห้า มุม แสดงว่ารูปนี้นั่นก็คือรูปห้าเหลี่ยมนั่นเองครับ รูปต่อไปนี้คือรูปอะไรครับนักเรียน เรามานับจำนวนด้านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หนึ่ง ส อง สาม สี่ ห้า หก รูปนี้มีด้านทั้งหมด หก ด้าน จากนั้นมานับจำนวนมุมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก รูปนี้มีมุมทั้งหมด หก มุม แสดงว่ารูปนี้นั่นก็คือรูป หกเหลี่ยม เราลองมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างกันนะครับ รูปต่อไปนี้คือรูปอะไรครับนักเรียน อันดับแรกเรามานับด้านไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ามีกี่ด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ รูปนี้มีด้านทั้งหมด สี่ ด้าน จากนั้นเราลองมานับมุมกันดูนะครับ ว่ามีกี่มุม หนึ่ง สอง สาม สี่ รูปนี้มีมุมทั้งหมด สี่ มุม แสดงว่ารูปนี้นั่นก็คือรูป สี่เหลี่ยมนั่นเองครับ สรุปการจำแนกชนิดของรูปหลายเหลี่ยม มีวิธีการจำแนกโดยพิจารณาจากจำนวนด้านและจำนวนมุมของรูปหลายเหลี่ยมนั้น การเรียกชื่อให้เรียกตามจำนวนด้านและจำนวนมุม หลังจากที่เรียนจบกันไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ